สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านเลยนะคะนะ ชาวราศีกุมนะคะ channel ของเราก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 มกราคมจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะ ก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะนะ ก็จริงๆก็ในลัคนาเป็นหลักนะ แบ่งตามเกณฑ์โหราศาสตร์สากลนะคะนะ อ่ะมาฟังกันชิลๆสบายๆนะคะ เหมือนเพื่อนมาเล่าเรื่องให้ฟัง มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบเป็น message เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเพียงคนเดียวนะคะ มันเป็นภาพกว้างๆเนาะว่าอ่ะมีอะไรที่ต้องระวังบ้างนะ ถ้าดวงมันดีนะคะ คุณก็จะได้มีอะไรให้มันเป็นกำลังใจ แต่ถ้าดวงไม่ดีคุณก็แค่เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกมันไม่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นจริงหรอก อยู่ที่สมาธิของแต่ละคนนะคะว่าสามารถตั้งสติได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณตั้งสติได้ดีสิ่งที่มันร้ายๆอ่ะคุณก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วแหละนะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไพ่ประจำตัวด้วยไพ่ The Fool นะ เป็น character ของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ The Fool ก็คือเป็นไพ่สบายๆ จริงๆ เป็นไพ่ประจำราศีของคุณด้วยเหมือนกันเนอะไพ่ The Fool นะคะสัญลักษณ์เขาก็โหราศาสตร์ก็จะเป็นเป็นดาวยูเรนัสนะดาวมฤตยูนะคะ มีความสบายๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในลักษณะที่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยยังไม่ต้องมาคิดถึงนะ คุณก็อยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เนี่ยการทำตัวให้เป็น The Fool ถือว่าเป็นข้อดีมากๆในสถานการณ์แบบนี้นะ แต่ก็อย่าลืมนะ อะไรที่มันระมัดระวังได้อะก็อยากให้คุณเพิ่มความระมัดระวังขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนชิลๆเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสบายๆสำหรับตัวคุณ อยากออกไปผจญภัยอยากออกไปเล่นข้างนอกนะคะ หลายๆคนมีไอเดียที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในลักษณะเริ่มต้นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ด้วยความสนุกสนานนะเหมือนเด็กๆอ่ะสบายๆนะคะ การเงินโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะคะ The World นะคะ ไม่น่าเป็นห่วงอะไร แล้วก็ The Moon นะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยญาติคุณเขาอาจจะบ่นๆเขาอาจจะขี้กังวล คือเหมือนกับคุณน่ะอาจจะแวดล้อมไปด้วย เขาเรียกว่าคนรอบๆตัวคุณน่ะญาติคุณเพื่อนบ้านคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องราวของโควิด หรือการที่คุณออกไปข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะจ้ำจี้จ้ำไชแล้วก็บ่นกับคุณหน่อยแหละว่าระวังนะ ประมาณนี้นะคะ ระวังติดระวังป่วยระวังอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับคุณ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่ที่บ้านเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นห่วงนะเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นห่วง โอ้ว้าว นะออกไปข้างนอกนี้แอบออกไปเจอใครหรือเปล่านะคะชาวลัคนาราศีกุมรู้สึกว่ามีคนที่น่าสนใจอยู่ข้างนอกนั้นนะมีไพ่เดวิลคุณแอบไปพบรักข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะ เหมือนกับคุณกลับไปเจอคนเก่าๆนะ มีโอกาสที่คุณจะกลับไปเจอคนเก่าๆคนที่คุณเคยรู้จักแล้วนะหรือว่ามีเกณฑ์แบบนี้เหมือนกันที่เขาอะติดต่อกลับมาหาคุณนะคนที่คุณรู้จักเนี่ย คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นคนคุยเป็นกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคุณจะได้รับข่าวสารจากคนคนนั้นนะแล้วก็มีเกณฑ์กลับมาใกล้ชิดกัน เดวิลนะ ตัวถึงตัวเลยนะกลับมาใกล้ชิดกันอีกสักช่วงหนึ่งในเดือนนี้แหละ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะ เดวิลนะคะมันน่าหลงไหลมันเชิญชวนมันเย้ายวนนะประมาณนั้นส่วนใครที่มี เขาเรียกอะไรอ่ะชอบเล่นหวยชอบเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้เงินเหมือนกันนะแต่คุณต้องดูดีๆนะคะอยากให้คุณเล่นตัวที่คุณรู้จักเขาดีแล้วก็คุณมีเวลาที่จะแบบดูหุ้นตัวนั้นตลอดเวลาคุณจะมีโอกาสได้เงินนะ แต่ก็ต้องดูดีๆนะมันมี3เหรียญ9เหรียญประกบอ่ะคุณก็มีโอกาสที่จะได้แต่แน่นอนว่ามันมีไพ่2ใบนี้ขึ้นมาอย่าโลภจนเกินไปนะคะหากคุณรอให้มันแบบพีคมากๆแล้วคุณค่อยเทขายรับรองเลยไม่ทันนะคะนะไพ่ก็เลยบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้แต่ระวังตัวเองหน่อยว่าอย่าโลภจนเกินไปเนาะ มันเป็นไพ่ขนาบข้างนะถ้ามันขึ้นมาสูงในระดับที่คุณพึงพอใจอ่ะเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะเทรดแล้วมันจะได้เงิน นะโดยเฉพาะตลาดต่างชาติตลาดต่างประเทศขอโทษที ตลาดต่างประเทศ แต่หวยเนี่ยแม่หมอก็ยังไม่ค่อยจะเห็นนะ โชคลาภในลักษณะของความการเสี่ยงโชคนะคะยังไม่ค่อยจะเห็นนะแต่การลงทุนนี้น่าจะได้นะน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่นะ ต่อไปนะคะ อ่ะ เป็น The Fool นะเป็นคนที่สนุกสนานมากในเดือนนี้นะคะ เพื่อนๆรอบๆตัวก็โอเคนะคุณเป็นคนที่มีความสุขด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะใครที่ทำธุรกิจแบบ partner หุ้นส่วนนะก็ถือว่าหุ้นส่วนเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักในการที่จะช่วยเหลือดูแลธุรกิจของคุณได้นะพึ่งพาได้ค่ะพึ่งพาได้เป็นที่ปรึกษาที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้อ่ะคุณจะเจอ partner หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เขามีความรู้มีความชำนาญแล้วก็ตัดสินใจดูแลอะไรให้คุณได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหมือนกันไว้ใจได้ค่ะเขาไม่โกงคุณหรอกนะคุณก็เลยเหมือนไปหลั่นล้าได้เหมือนกันในเดือนนี้ ส่วนลูกน้องนะคะก็โอเคนะถือว่าทำงานรับผิดชอบให้คุณพอสมควรนะ แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอยากให้คุณลงมาดูให้ใกล้ชิดนิดนึงนะคะมันไม่เข้าใครออกใครเนาะยังไงก็ต้องมาจัดระเบียบแล้วก็ตามมาเช็คอย่าปล่อยปละละเลยนะถ้าในกรณีที่คุณปล่อยให้ลูกน้องเฝ้าร้านนะคนที่ทำกิจการประจำตอนนี้ก็มีการคิดหนักเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงดีจะจากไปหรือจะไปต่อหรือจะจากไปดีหรือจะยังไงดี นะ แต่มองว่ามันยังไม่เลิกหรอก ยังไม่ถึงกับ ทิ้งธุรกิจไปกลางคัน หรือว่าถามว่ามันไปต่อได้ไหม มันก็ยังไปต่อได้อยู่นะ เพียงแต่ว่ามันได้น้อยนะ มันได้น้อย ลองมองธุรกิจใหม่ๆดูไหม รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เกณฑ์ในการเริ่มต้นนะ แต่มันเป็นช่วงเดือนที่คุณควรที่จะหาความรู้เพื่อที่จะเริ่มต้นธุรกิจแบบใหม่ๆอ่ะ วิธีการใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ สมมุติเอาไปต่อยอดธุรกิจเดิมได้นะ คือมองว่าตอนนี้วิธีการเดิมมันไม่น่าจะได้ผลแล้วอะ ไม่มองว่ามันไม่ได้ผลแล้วล่ะ คุณอาจจะต้องมองหากลยุทธ์ใหม่ๆนะ จากข่าวสารในทั่วทุกมุมโลกว่า เอ้ย มันมีไอเดียอะไรน่าสนใจบ้างนะ ประมาณนี้ แต่ว่าคุณต้องไปหาด้วยตัวเอง เนี่ย คุณต้องออกไปสรรหาด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเจออะไรที่น่าสนใจ แล้วถ้าคุณมาตกผลึกความคิดสุดท้ายแม่หมอว่าคุณจะ make money ได้ เนี่ย เก็บเงินได้ นะ จริงๆก็เริ่มมีความคิด แล้วแหละว่าอยากจะเก็บเงิน แต่ว่าอันนี้เป็นบางคนนะ <laughs> เป็นบางคนนะจ๊ะ อ่ะ ความรักเหรอ ความรักบอกไปแล้วนะคะ ใครที่ คือเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเหมือนกันนะ สำหรับคนโสด แต่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาก็หวังเรื่อง 18 บวกกับคุณเหมือนกันนะ อยากจะเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเหมือนกัน แล้วก็การที่เขาเข้าหาคุณเนี่ย มันมีเสน่ห์ดึงดูดก็คือ คุณดูดี ดูสวย ดูสดใส ดูร่าเริง ดูมีมนุษยสัมพันธ์ดี จุดเนี้ยการที่คุณยิ้มบ่อยมันทำให้เกิดเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แล้วมันทำให้เขาอยากเข้ามารู้จักคุณมากขึ้นนะคะนะ อยากมาสานสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากขึ้นด้วยเช่นกัน อีกประการหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเงินทองนะ เขาเห็นคุณแบบ เขาเรียกว่ามีตังค์มีทรัพย์มีเงินเข้ากระเป๋าในช่วงนี้ มันก็เลยเหมือนเป็นการ เสน่ห์มันเลยเพิ่มขึ้นนะ โดยอัตโนมัติ ดูจากไพ่แล้วมันลิงก์กันไปหมด นะ ประมาณเนี้ย รู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายๆ จุดนี้จะทำให้คนเข้าหาคุณนะคะ เป็นคนตลกว่างั้นเถอะนะ ไม่จำเป็นจะต้องสวยมากนะคะ แต่เราเป็นคนอารมณ์ดี เราเป็นคนตลก มันทำให้เขาอยากเข้ามาคุยกับคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาสบายใจ พอสบายใจมากๆ มันเลยเหมือนเป็นการเสพติดคุณไปโดยอัตโนมัติ คือแม้ว่าการเข้ามาในครั้งนี้ มันไม่ได้เข้ามาจีบโดยตรงทั้งหมดหรอกนะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจด้วยเช่นกันนะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจ บางทีคุยงานกันอยู่ก็อาจจะแบบว่าปิ๊งปังกันได้เช่นกันนะคะนะ ต่อไปนะคะ ความรักแบบของคนมีคู่ ความรักของคนมีคู่เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีมากๆเลยนะ รู้สึกว่าสนิทสนมแล้วก็เข้าใจกันนะคะนะ ดูโอเคมากๆเลย ความใกล้ชิดดีนะคะ ความเข้าอกเข้าใจกันก็โอเคนะ มีไอเดียที่จะแบบชวนกันทำอะไรใหม่ๆด้วยเหมือนกัน มีการปรึกษากันในเรื่องราวของธุรกิจ มีการแชร์กัน ก็คือพวกคุณค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วก็เข้าใจกันดีมากๆ ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าถามหาตัวเล็ก ถามว่าจะมีหรือยัง ยังนะจ๊ะนะ ยังนะ รู้สึกว่าจะยัง แต่มีโอกาสนะ ถ้าพวกคุณขยันขยันกันหน่อยก็มีโอกาสอยู่ เร็วๆนี้แหละ แต่อาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้ อาจจะแบบภายในสัก2เดือนอะไรเงี้ยนะ แม่หมอว่า มีอะไรอีกบ้าง เท่าที่เห็นนะคะ อย่าเพิ่งคิดมากในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ย เขาบอกว่าถ้าดูจากไพ่นะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ขอให้คุณเขียนออกมาก่อน แล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดค่อยๆไล่เรียงตามเหตุผลไปทีละอย่างนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างที่คนราศีกุมเจอไพ่เขาบอกว่ามันต้องแก้ทีละอย่างทีละเรื่อง2เรื่องคิดได้ไม่เกินนี้ แล้วก็เรื่องบางเรื่องอ่ะมันจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า6เดือนในการแก้ไข คุณอย่ากอดปัญหาไว้กับตัวเองนะคะ คุณต้องรู้ว่าอะไรที่มันแก้ได้ตอนนี้แก้ อะไรที่ยังแก้ไม่ได้ตอนนี้ก็ไว้ก่อนนะ ประมาณนั้นแหละ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ไปไหนมาไหนยังคงต้องระวังโควิดอยู่นะ เพราะไพ่มันขึ้นมาว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็การที่คุณแบบออกไปข้างนอกบ่อยๆ มันมีโอกาสเหมือนกันที่จะติดนะ พลังงานดวง พลังงานไพ่มันบอกนะ ที่เตือนขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนอื่นมันไม่ติดนะ แต่ว่าคนราศีนี้มันก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะว่ามันเป็นไพ่ในเชิงของเขาเรียกว่าโรคที่ติดต่อกันทางอากาศนะคะ นะ ติดแล้วเป็นโรคเรื้อรังอะไรแบบนี้ ระวังอาการเดิมๆมันเกิดขึ้นมาด้วยในขณะที่คุณเดินทางหากคุณเป็นโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคประจำตัวที่มันรักษาไม่หายอย่างเงี้ย ก็ระวังมันจะกำเริบขึ้นมาอีกนะ คำแนะนำพิเศษ ว้าว sweetness นะคะ ใช่ เดือนนี้ความรักค่อนข้างโอเคสำหรับคนมีคู่มากๆเลย ความหวานนะคะ เพิ่มความหวานให้กับตัวเอง ความละมุนละไม เพิ่มสีสัน หรือว่าทำอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งให้กับตัวเองบ้าง เดือนนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ sweetness แล้วก็ sadness แล้วก็ disruption นะคะ ก็ เวลามันเกิดเรื่องดีๆอ่ะ ก็ให้โฟกัสเรื่องนั้นนะคะ แม้ว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณด้วยก็ตามนะ sadness มันก็คือเรื่องของความเศร้า อันที่สองคือ disrupt นะคะ ก็คือการผสมผสานการรวมกันหรืออะไรแบบนี้ จริงๆคุณสามารถ balance เรื่องที่ดีและไม่ดีเนี่ย ได้ด้วยตัวคุณเองนะ เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนวิธีในการมองโลกนั่นเอง เพราะไพ่คุณเป็น The Fool ไง เนี่ย เราไพ่นะคะ อันเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมันก็คือ4เหรียญ จงกอดแต่สิ่งที่ดีไว้ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย คุณก็ต้องปล่อยมันไปนะคะ คุณอย่าไปยึดติดกับมันมากเนาะ คนเรามันก็ต้องเจอทั้งด้านดีและด้านไม่ดี แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่เราจะ balance 2สิ่งนี้ยังไงนะคะ นะ เชื่อว่าคนราศีกุมทำได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะในเดือนนี้นะ ก็คุยกันสนุกๆนะคะ ในเรื่องของดวงนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก มันไม่ใช่ดวงของเราคนเดียวนะคะ ก็ถือว่า แม่หมอมาเล่าอะไรก็ไม่รู้นะให้คุณฟัง อย่าเครียดนะคะ อย่าเครียด อ่ะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเลย ทำอะไรให้ใช้สติให้มากๆ สิ่งใดที่เราเตือนไป แล้วก็หวังว่าอยากให้คุณระมัดระวังตัวนะคะ มีความปรารถนาดีมอบให้ นะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ